สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะจี้ก็จะมาแชร์วิธีการส่งคำสั่งซื้อขายออปชันค่ะ เพราะว่ามี request จากท่านผู้ชมหลังไมค์มาสอบถามนะคะ ว่าสนใจการเทรดออปชันมากๆเลย และได้ติดตามดูคลิปใน Option Playlist ไปแล้วแหละ แต่ยังติดอยู่ว่ายังทำตามไม่ถูกนะคะว่าจะต้องไปเปิดตารางออปชันที่หน้าไหน และการส่งคำสั่งซื้อขายเป็นยังไง ก็ลองติดตามดูได้จากคลิปนี้เลยนะคะสำหรับมือใหม่ที่สนใจออปชันยังไม่เคยเทรดออปชันยังไม่รู้ว่าส่งคำสั่งซื้อขายยังไง คลิปนี้ให้คำตอบได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าโปรแกรมสตรีมมิ่งค่ะ ซึ่งอันนี้จี้เพิ่งล็อกอินจากหน้าเว็บของโบรกเกอร์ของเรา แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มโปรแกรมสตรีมมิ่งเพื่อจะเปิดโปรแกรมมันขึ้นมานะคะ ในตอนนี้เนี่ยเขามีอัปเดตสตรีมมิ่งเวอร์ชันใหม่อันนี้นะคะ ก็ถ้าเราต้องการทดลองใช้งานเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็คลิกที่ปุ่มนี้ แต่ว่าหลังจากที่ได้ที่ได้ลองไปใช้ดูแล้วเนี่ย มันยังหาตารางออปชันหรือว่า tfex อะไรไม่เหมือนตัวเดิมที่ใช้จี้ก็เลยยังไม่คุ้นเคยนะคะ ก็ยังไม่ใช้เวอร์ชันใหม่จี้ก็ขอปิดไปและใช้เวอร์ชันเดิมก่อนนะคะ ก็ปิดหน้าต่างนี้ไปค่ะ จากนั้นเราก็จะอยู่ที่ตรงแท็บ Market ตรงนี้ใช่ไหมคะ ข้อแรกเลยนะคะสำหรับ ใครที่เพิ่งจะเข้ามาเทรด tfex เนี่ยให้มาเช็คตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือเลือกบัญชีที่เทรดตรงนี้ค่ะ ตอนอถ้าสำหรับคนที่เทรด tfex มันก็จะอยู่ที่บัญชี Equity ใช่ไหมคะ ซึ่งมันมี Cash กับ Cash Balance แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะไปส่งคำสั่ง option เราก็ต้องมาเลือกในบัญชี Derivative ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ซึ่งสำหรับของจี้เนี่ย จี้ตั้ง default ว่าเวลาเราล็อกอินเข้ามาใน Streaming อ่ะ ก็คือให้มันเป็น default อยู่ที่เปิดมาที่บัญชี derivative เลย เพราะว่าจี้เทรด tfex เป็นหลักใช่ไหมคะ แต่สำหรับท่านผู้ชมที่เทรดหุ้นมาเป็นหลักเนี่ย ก็ต้องมาคอยเปลี่ยนตรงนี้นะคะ แต่แต่ถ้าใครเทรด tfex เป็นหลักเนี่ย มันสามารถ ตั้ง setting นะ ไปที่ setting ตรงนี้นะคะ more แล้วก็มา setting ตรงนี้ เลือกที่จะเปิด default ให้มันเป็นบัญชี derivative และหรือว่าบัญชี tfex ได้นะคะ โอเคนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยจี้จะไปที่แท็บ tfex ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่จี้ทำ จากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันอยู่ที่หน้า watch ตรงนี้ใช่ไหมมันมีแท็บข้างล่างนี้อีก watch แล้ว ตอนนี้มันอยู่ default อยู่ที่ favorite ซึ่งเราเลือกของจี้เลือกใส่เป็นตัว tfex Future ในทุกซีรีส์ก็คือซีรีส์ H M U Z นี้นะคะ แต่ว่าถ้าจะมาดูตาราง option เนี่ยที่จะชอบมาคลิกที่ตรงนี้นะคะ ก็คือมาแท็บนี้เนี่ย กดเลย most นี่นะให้ให้มาคลิกที่ตรงลูกศรนี้นะคะ อันนี้เลยค่ะ ที่จะเลือกมาที่ตัว option ของซีรีส์ที่เราสนใจอยู่ ซึ่งสำหรับตอนนี้นะคะตัวที่ Active ที่สุดก็คือเดือน March ยี่สิบสอง นี้หรือว่าซีรีส์ เอช ยี่สิบสอง เนี่ยนะคะ ก็คลิกไปตรงนี้เลยนะคะอ่าอันนี้เราจะได้ตารางหน้าตารางออปชันมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือหน้าตารางออปชันที่ท่านผู้ชมหลังไมค์มาสอบถามว่าหาไม่เจอมันต้องไปตรงไหนมายังไงนะคะ ก็มาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ tfex แล้วมา watch ตอนแรกมันจะขึ้น favorite ตรงนี้ แต่ว่าให้เรามาเลือกจาก drop down ตรงนี้ค่ะ มันมีหลายตัวให้เลือกนะคะ most active value options หรือว่า volume option top gainer option loser option พวกนี้จะไม่เคยไปเลือกพวกแบบนี้เลยนะคะ คือถ้าเกิดเราไปเลือกนะ มันจะเป็นแบบนี้ ตารางแบบนี้แล้ว คือสำหรับจี้จี้ไม่ได้ดูไม่ได้ดูตรงนั้นนะ จี้ก็คือถ้าเราต้องการจะซื้อขายที่จะเลือกซีรีส์ที่เราสนใจ เนี่ยซีรีส์ที่สนใจมันจะบอกอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ซีรีส์ของ March ยี่สิบสอง ซึ่งมันเป็นตัวที่ Active ที่สุดนะตอนนี้จี้ก็เลือกไป เพราะมันเป็น quarter แรกของปี สองสิบสอง นี้นะคะอ่ามันก็จะขึ้นมาให้หมดเลยเห็นไหมคะตาราง ตรงหัวกระดานตรงนี้มันก็จะแจ้งว่าอันนี้เป็น set ห้าสิบ option นะ ทั้งหมดในตารางนี้เป็น set ห้าสิบ option ซึ่งมีวันเทรดสุดท้าย last trading date เนี่ยในวันที่ สามสิบ March สองพันยี่สิบสอง ก็คือเรารู้แล้ว อันนี้เป็นของซีรีส์เอ่อ เอช ยี่สิบสอง ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือ เอช ยี่สิบสอง เป็นซีรีส์ที่จบหมดอายุในเดือน March ยี่สิบสอง และเขาก็มีบอกข้อมูลอีกว่าเหลืออีก เจ็ดสิบหก วันนะ ที่จะถึง last trading date ก็ให้เราเป็นข้อมูลด้วยว่าเออ มันยังเหลือระยะเวลาอีกเท่าไหร่ก่อนออปชันนี้จะหมดอายุนะคะ โอเค หลังจากเราแน่ใจแล้วว่า อันนี้เป็นตารางออปชันในซีรีส์ที่เราสนใจและต้องการจะเทรดนะคะ ได้ตารางมาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าตรงกลางเนี้ยมันเป็น strike price ใช่ไหมคะ การเทรดออปชันเนี่ยเราก็ต้องเลือกว่าเราจะเทรดที่ strike price ไหนนะคะ อย่างอันนี้เราจะเห็นว่าที่ หนึ่งพัน เนี่ยมันมีแถบเห็นไหมคะ เป็นไฮไลท์อยู่อันนึง ก็เพราะว่าตรง หนึ่งพัน เนี่ย strike price หนึ่งพัน เป็น strike price ที่อยู่ในระดับ เอ ที เอ็ม หรือว่า at the money นะคะ คือมันใกล้เคียงกับดัชนี set ห้าสิบ ตอนนี้มากที่สุด เนี่ยเราก็จะเห็นอ้างอิงอยู่ตรงนี้นะคะว่า ดัชนี set ห้าสิบ อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบสี่จุดหนึ่งสาม มันก็ใกล้เคียงกับที่ หนึ่งพัน มากที่สุดใช่ไหมคะ อันนี้ก็เลยเป็นแถบไฮไลท์ว่าเป็นระดับ เอ ที เอ็ม ให้เราอ้างอิงเห็นได้ง่ายๆว่า โอเค เอ ที เอ็ม เนี่ยอยู่ตรงนี้นะ ใกล้กับดัชนีมากที่สุด หลังจากนั้นนะคะ ทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็น call option ก็คือทั้งแถบตรงนี้เลยนะ call option เห็นไหมคะ ฝั่งขวาทางด้านนี้เป็นทางด้าน put option นะคะ ซึ่งในคลิปนี้จะไม่ขออธิบายนะคะว่า call option หรือ put option strike price อะไรต่างๆเนี่ย ในรายละเอียดมันคือยังไงแตกต่างกันยังไง ก็จะมีพูดคร่าวๆบ้าง แต่ว่าถ้าใครต้องการ รู้รายละเอียดเนี่ย ก็อยากจะแนะนำให้ไปดูคลิปใน Option Playlist นะคะ ศึกษาก่อนว่า Option มันเป็นยังไง เพราะว่ามันมีความซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยอย่างในการส่งคำสั่งเราก็ถ้าเราไม่เคยส่งเลยเนี่ย มันซับซ้อนกว่ากว่าหุ้นแน่นอน หุ้นเราแค่เลือกเอ่อตัวหุ้นรายตัวเราก็เลือกว่าเราจะซื้อใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมันเทรดได้ด้านเดียว แล้วถ้ามันเป็น tfex tfex มันก็คือเป็นการเทรดทั้งขาขึ้นและขาลง ก็คือเป็นการ long หรือว่าเป็นการ short ใช่ไหมคะ แต่ใน option เนี่ยก็มีตัวเลือกให้เรามากขึ้นไปอีก ก็คือเราสามารถเทรดฝั่ง call option หรือว่าฝั่ง put option ได้ และเราก็เป็นได้ทั้งผู้ซื้อ option และผู้ขาย option นะคะ ก็คือเป็นทั้ง long option และ short option นะคะ โอเค ตรงนี้เนี่ยพอเราได้ตารางอันนี้มามันจะง่ายขึ้นแล้ว แต่ว่าเราจะต้องรู้นะคะว่าเราจะ ซื้อที่ strike price ไหน ก็คือเรามีทำการบ้านมาแล้วแหละ อย่างอันนี้นะคะ ตอนนี้ เอ ที เอ็ม นะอยู่ที่ หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ หนึ่งพัน จุด ทีนี้วันนี้จี้ได้ทำการบ้านไปแล้วนะคะว่าต้องการจะซื้อ call option นะคะ ก็จะไปซื้อ long call option ค่ะ โดยจี้ได้เลือกเอาไว้นะคะว่าจะซื้อที่ strike price หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะคะ ก็คือเราก็มาที่ตรงนี้เลยนะ แถบเราเลือกมาก่อนว่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ และเราจะเทรดฝั่ง call ใช่ไหมคะ เราก็ขยับมาทางด้านนี้นะคะ call และคลิกไปที่ offer นะคะ เพราะว่าเราต้องการจะ long ใช่ไหมคะ สมมุติเราลองคลิกไปที่ offer นี่นะคะ ก็จะเห็นว่า เห็นไหมคะ สังเกตว่ามันจะขึ้นมาตรงนี้สัญลักษณ์ของ option ที่เราต้องการจะทำการซื้อขายขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาทางด้านขวามือนี้ด้วย ซึ่งถ้าใครเทรด tfex มาอยู่แล้ว tfex Future ก็จะรู้ว่าสีฟ้าเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของ long ซึ่งใน option เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคะ ฝั่ง long ก็คือฝั่งผู้ซื้อประกันนะคะ เราต้องการ long option ก็คือในกรณีนี้เราต้องการ long call option นะคะ ที่ strike price หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ โดยในสัญลักษณ์ของมันเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงต้นเนี้ย เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบสอง เนี่ยมันก็คือเหมือนกับใน tfex เลยใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นสินค้าอ้างอิงคือ set ห้าสิบ นะ ซีรีส์ เอช ยี่สิบสอง นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ C C เนี่ยก็คืออ่าเป็นเครื่องหมายแทนว่าตัวนี้เป็น call option นะนะคะ แล้วก็ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ตัวเลขข้างหลังเนี่ยเป็นตัวแทนบอกว่า เราซื้อที่ strike price เท่าไหร่นะคะ ก็คือในกรณีนี้เนี่ยคือที่ strike price หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ หลังจากนั้นก็ให้เรากรอก volume ไปนะคะ ว่าต้องการเปิดที่เท่าไหร่ อันนี้ที่ต้องการเปิดแค่คอนเดียวนะคะ เพื่อให้ดู ในระหว่างที่พูดมานี่นะคะ ราคามันเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมคะ ตอนนี้ offer เปลี่ยนไปที่ สี่จุดหนึ่ง แล้ว เราจะตั้งรอสมมติเราคิดว่า สี่จุดหนึ่ง แพงไป เราจะตั้งเป็น limit ไว้อะเราจะต่อรองก็ได้นะ เป็น สี่จุดศูนย์ สามจุดเก้า อะไรแบบนี้ก็ว่าไปนะคะ แต่อันนี้ที่ต้องการส่งให้ดูเลยนะ ก็ใส่ไป สี่จุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ type ก็เป็น limit นะคะ แล้วให้เราใส่ PIN ก็คือเป็นตามปกติ อันนี้จริงๆตรง PIN เนี่ยที่แนะนำนะคะว่า เวลาเราล็อกอินเข้ามาในสตรีมมิ่งเนี่ย ให้เราใส่ละเอ่อ PIN เอาไว้เลยนะคะ แล้วก็ล็อกเอาไว้เลย ให้มัน save เอาไว้จนทั้งวันไปเลยอะค่ะ เพราะว่าอันนี้เห็นไหมพอเราใส่แล้วก็ save เอาไว้แล้วเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ต้องมาคอยคีย์ทุกๆครั้งนะคะ อันนี้คือเป็นเป็นสิ่งที่เราควรจะทำเป็นนิสัยเลยนะ ล็อกอินสตรีมมิ่งเข้ามาเราก็ใส่ PIN เตรียมเอาไว้เลย คือเตรียมพร้อมในการเทรดเลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นตรวจข้อมูลดูอีกทีนึงว่าถูกต้องไหมนะคะ เสร็จแล้วเมื่อถูกต้องแล้วเราก็กด long ไปนะคะ เขาบอกว่า long to open สี่จุดหนึ่ง ถูกไหม ก็กดไปนะคะ มันก็จะ match เลยเห็นไหมคะ ก็คือขึ้น pop up มาบอกอีกทีหนึ่ง แล้วก็ match ไปเลย อันนี้คือตัว order ที่เราเพิ่งส่ง option ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ long option ตรงนี้นะคะ และในการที่เราซื้อ option หรือว่า long option นี้นะคะ เงินที่เราจะต้องเตรียมในการ long option เนี่ยก็คือจะเท่ากับพรีเมียมของออปชันตัวนั้น ซึ่งในเคสนี้ก็คือ สี่จุดหนึ่ง เห็นไหมคะ ถ้าเราซื้อแพงกว่านั้น สมมุติเราซื้อที่พรีเมียม สิบหกจุดห้า ที่ strike price หนึ่งพัน นะ เราก็ต้องมีเงินจ่ายที่ สิบหกจุดห้า จุด จุดนะคะ ตัวนี้ออปชันเนี่ย สิบหกจุดห้า อ่า multiplier ของมันก็เท่ากับตัว tfex Future ก็คือคูณไป สองร้อย นะ สิบหกจุดห้า คูณ สองร้อย ก็ประมาณ เอ่อ สามพันสามร้อย ใช่ไหมคะ อย่าง สี่จุดหนึ่ง อันนี้เราก็จ่ายพรีเมียม ถ้านับเป็นเงินบาทก็คูณ สองร้อย ไปก็คือ แปดร้อยยี่สิบ บาท ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นค่าพรีเมียมสำหรับออปชันตัวนี้นะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่ามันจะหักออกจาก อี อี นี้ไปเลยนะคะ ในการ long option ก็คือเหมือนเราซื้อซื้อออปชันตัวนี้เข้ามาครอบครองเลย แล้วสังเกตนะคะว่า margin requirement ตรงนี้เท่ากับศูนย์ เห็นไหมคะ ก็หมายความว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่มีการหักเงินประกันเอามาวางเอาไว้ เพราะอะไร ก็เพราะว่าอ่าเราไม่ได้ใช้ leverage นะคะ อันนี้เนี่ยเราซื้อเต็มจำนวนจ่ายค่าพรีเมียมเต็มจำนวน การเสียของ long option เนี่ย ถ้าใครได้ดูคลิปมาแล้วนะคะ long option เสียเต็มที่ก็คือค่าพรีเมียมเนี้ยจะหมดไป ก็คือเสียเต็มที่ไม่เกิน สี่จุด สี่จุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง จุดนี้นะคะ อันนี้เป็นความเสี่ยงเต็มที่แล้ว นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าไม่ต้องมีการวางอัตราหลักประกันสำหรับ long option นะคะ เพราะว่าความเสี่ยงมันจำกัดอยู่แค่นี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของการ long option เลยนะ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเราต้องการเป็นฝั่งผู้ขายประกันนะ สมมุติเราเข้ามาตารางออปชันเนี้ย เราต้องการจะเปิด short option หรือว่าเป็นฝั่งผู้ขายประกันนะ เราจะต้องมา ก็คือให้เราคลิกในฝั่ง bid นะคะ เนี่ยฝั่ง bid ก็จะเห็นนะคะว่ามันเป็นเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะ อ่า default มาว่าเป็นเราต้องการจะ short option ใช่ไหม อันนี้เขาก็แบบพอเราไปคลิกที่ bid เนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเหมือนเขาสมมุติฐานเลยว่าเออเราต้องการจะเป็นผู้ขายประกันใช่ไหมนะคะ เขาก็เปลี่ยนให้ว่าเราต้องการ open short ใช่ไหม ที่ option ตัวนี้นะ เราก็ใส่ volume เข้าไป โดยที่เราจะได้กินพรีเมียม สามจุดเก้า นะคะ และถ้าเราพอใจเราก็เปิด short ใช่ไหมคะ เราก็กด short ไป แต่ตรงนี้จี้แค่อธิบายให้ฟังนะ แต่ไม่ต้องการจะเปิดจริงๆ สิ่งที่ต้องการจะอธิบายคือว่าในทางด้านฝั่ง short option เนี่ย ผู้ขายประกันนะคะ ถ้าเราเปิด short option เนี่ย เราจะต้องวางเตรียมเงินที่จะถูก margin requirement ไว้ให้เพียงพอด้วย อันนี้คือ คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราเป็นผู้ขายประกันเนี่ย ความเสี่ยงเราอ่ะ มันอาจจะมากขึ้น คือเรามีความเสี่ยงมากขึ้นกว่าทางด้านฝั่งผู้ซื้อประกัน ทางด้านผู้ซื้อประกันเนี่ย ความเสี่ยงจำกัดอยู่แค่ สี่จุดหนึ่ง นะคะ แต่ผู้ขายประกันเนี่ย เดี๋ยวเขาจะหัก margin ออกมาเลย มี margin requirement หักออกมาจากตัว excess equity ซึ่งในการคำนวณ margin ของ short option เนี่ยนะคะ มันจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับแต่ละ strike price ขึ้นอยู่กับ premium ที่ถูกหรือแพง แล้วเขามีการคำนวณเปลี่ยนแปลงกันทุกๆชั่วโมงด้วยนะคะ อันนั้นก็เป็นความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นมา ซึ่งจี้ไม่อยากจะลงรายละเอียดในวันนี้ แต่จี้มีเคยได้ทำคลิปเอาไว้นะคะ ที่ได้เตือนในเรื่อง เอ่อ margin ของ short option ก็ลองไปดูได้ เพราะว่าช่วงนั้นจี้เคยได้เปิด short option เอาไว้ แล้วก็มันมีแบบบางช่วงที่ margin มัน เอ่อ margin requirement เนี่ยสูงๆขึ้นมา ก็ลองไปดูได้ ถ้าใครสนใจจะเปิด short option นะ แต่ถ้าสำหรับมือใหม่จี้แนะนำว่า long option เริ่มต้นจาก long option ดูก่อน ให้เราเข้าใจในเบสิกก่อนนะคะ แล้วมันก็ปลอดภัยกว่าด้วยค่ะ ก็อันนี้ทั้งฝั่ง long call option short call option ก็ได้เป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ ถ้าทีนี้ถ้าเราต้องการจะเปิดฝั่ง put ก็ง่ายๆ เราก็แค่ย้ายมาเนี่ยนะคะ ฝั่ง put ตารางอยู่ทางด้านขวา เลือก strike price เช่นกันสมมุตินะคะ ตอนนี้อยู่ หนึ่งพัน จุด แต่ถ้าเรามองว่าในอนาคตตลาดมีแนวโน้มที่จะลง เราก็อาจจะเลือกว่ามันน่าจะลงมาถึง เก้าร้อยห้าสิบ จุด ก็มาเลือกที่ strike price เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็กดที่ offer ฝั่งนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมาว่าเราต้องการ long open long option ใช่ไหม แล้วออปชันที่เราต้องการจะ long เนี่ยก็คือเป็น put option ที่ strike price เก้าร้อยห้าสิบ นะคะก็เท่านี้ พรีเมียมเท่านี้นะคะ ถ้าเราโอเคก็กด long เปิดไปนะคะ โอเคนะคะ ก็หวังว่าจะไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับขั้นตอนในการซื้อขายออปชัน ทีนี้จะมาปิดท้ายในเรื่องการปิดออปชัน พอมาถึงวันหนึ่งเราต้องการมีกำไรแล้วแหละ หรือว่าอะไรก็ตามเราต้องการจะปิดออปชันตัวที่เรามีอยู่ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือตัวนี้นะคะออปชันที่เรามีอยู่ในพอร์ต เวลาที่เราต้องการจะปิดบางคนสงสัยว่า เรามี call option เราต้องไปปิดฝั่ง put option หรือเปล่าอะไรแบบนี้แบบนั้น ไม่ใช่นะคะจำง่ายๆเลยนะ เราเปิดตัวไหนก็ปิดตัวนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีตัวนี้ในพอร์ตก็ให้คลิกตัวนี้เข้าไป เห็นไหมคะ พอเราคลิกเสร็จมันก็จะเปลี่ยนตรง symbol นี้เปลี่ยนมานะคะ เป็นชื่อออปชันที่เรามีอยู่ ทีนี้เราต้องการจะปิดใช่ไหม เราก็มาเลือกตรงนี้ว่าเอ่อให้เป็น close นะ เราต้องการ close ด้วยการ short นะคะ เพราะว่าเรามีฝั่ง long อยู่ใช่ไหมคะ เราต้องการ short option ที่ short close short เพื่อจะ close นะคะ volume หนึ่ง ราคาเท่าไหร่ สมมุติอย่างตอนนี้เราจะตั้งรอไปก็ได้นะคะ ตอนนี้มัน สี่จุดหนึ่ง ใช่ไหม ถ้าจี้บอกว่า อ่า ถ้า option มันขึ้นมาถึงที่ แปด จุดแล้วกันนะคะ แปด จุด แล้วจะให้ปิดไปเลย ก็ตั้ง limit เอาไว้ก็ได้ ตรง validity เนี่ย ถ้าเราตั้งเป็น day ก็คือมันจะ cancel พอจบสิ้นวันนะคะ แต่ว่ากรณีนี้สมมุติว่าจี้ขี้เกียจมาตั้งใหม่ทุกวัน แล้วจะตั้งไปยาวๆ ก็ให้มาเลือกที่ cancel นะคะ อย่างเงี้ย คือให้มันตั้งยาวๆไปเลย จบวัน มันก็เดี๋ยวจะตั้งใหม่ตั้งใหม่ทุกวันจนกว่ามันจะ match หรือว่าเราจะมา cancel เองแบบนั้นนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็เลือก short เห็นไหม short short เพื่อจะปิดนะ good to good to cancel กด short ไปนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะได้ออเดอร์ขึ้นมาตั้งรอปิดเอาไว้ตรงนี้นะคะ คือง่ายๆนะคะ หลักในการปิดคือเรามีออปชันตัวไหนอยู่ เนี่ยชื่อนี้เลย ก็ให้เราคลิกขึ้นมา แล้วก็ปิดที่ตัวเดิม ไม่ต้องไปไปคิดว่า เอ๊ะ เราต้องไปปิดที่ put หรือเปล่า ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ก็ให้เราเลือกเป็น close เราก็เลือกเลือก side ที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับที่เรามีอยู่นะคะ ถ้าเรามี long เราก็เลือก close ด้วย short ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าเราเลือกผิดก็ยังไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเมื่อเราส่ง submit ไปเสร็จแล้วเนี่ย ระบบมันจะฟ้องขึ้นมาเองนะคะว่า เอ๊ะ เราต้องการปิดเนี่ย ปิดไม่ได้ เพราะเรายังไม่มี position ในฝั่งเปิดอยู่เลย ที่มันจะมา match กับฝั่งปิดได้นะคะ เมื่อระบบฟ้องขึ้นมาแบบนั้นนะอ่ะ เราก็รู้แล้ว เราต้องเลือกไอ้ long หรือ short เนี่ยผิดแน่นอนนะคะ ก็ให้เปลี่ยนไปอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นเอง ก็ง่ายๆเท่านี้เองนะคะ เอาแค่ว่าหลักสำคัญตอนจะปิดเลือกจากตัวเดิมก่อน คลิกให้มันมาขึ้น แล้วเราก็เลือก close เอาไว้นะคะ อันนั้นก็จะไม่พลาดแน่นอน ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปการส่งคำสั่งซื้อขายออปชันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่สนใจในการเทรดออปชันบ้างนะคะ ถ้าใครดูแล้วเนี่ยยังมีคำถามสงสัยในจุดไหนนะคะ หรือต้องการแนะนำอยากจะให้ทำในหัวข้อเรื่องไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ